สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีคันตกปลาหน้าดินมาแนะนำนะครับให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาในรูปแบบคันตกปลาหน้าดินที่มีความเรียวนะครับ ความบาง ความนิ่มไม่แข็งนะครับ แต่เป็นคันตกปลาหน้าดินนะครับ ไม่ใช่คันสปิวนะครับคันตัวนี้เป็นคันตกปลาหน้าดินนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่า ความบางของเขาจะเป็นขนาดไหนนะครับ คันที่ผมถืออยู่นะครับ เป็นคัน MEGA CATCH BLACK BIRD นะครับคันตัวนี้นะครับผมขายหน้าร้านและออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าคันตัวนี้นะครับ พี่ๆหลายคนนะครับ เอาไปตกปลาอ่างซะส่วนใหญ่ปลาอ่างปลาบึงนะครับปลาเขื่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ กับคันตัวนี้ MEGA CATCH BLACK BIRD ที่ร้านนะครับมีขายอยู่ 2 ขนาดก็คือ 9 และ 10 ฟุตนะครับ เป็นคัน spinning นะครับ เรามาดู blank กันนะครับ blank มีความเรียวนะครับ บางไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ สำหรับพี่ๆที่ต้องการจะไปตกปลานะครับยี่สกนวลจันทร์ ปลาจีน สวายได้หมดนะครับ ตีจุ๊บตีตะกร้อตะกร้อวิ่ง ตีไร้สารตะกร้อปลาจีนนะครับ คันตัวนี้ทำได้หมดนะครับคันตัวนี้ทำได้ดีด้วยนะครับ ต้องการดีดเหยื่อไปดีๆนะครับ ไปให้ไกลนะครับ กับเหยื่อที่เราใช้นะครับคันตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ พี่ๆหลายคนก็อาจจะได้เคยใช้แล้วนะครับ อาจจะได้เคยใช้แล้วนะครับ กับคัน MEGA CATCH BLACK BIRD รุ่นนี้นะครับ ก็ นำมาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับ คันสวยงามนะครับ เป็นคันกาไฟ นะครับ ด้ามก๊อกเคลือบจากโรงงานนะครับ เป็นก๊อกละเอียดนะครับตัวนี้ นะครับ สวยงามนะครับ คันไม่ใหญ่เทอะทะตัวนี้ แต่แนะนำเป็นสายธรรมชาติที่ไม่ใช่น้ำไหลนะครับ เพราะว่า ความเรียวของคันนั้นนะครับ ถ้าเราต้องเอาไปใส่กับ ตะกั่วที่ใหญ่บวกกับเหยื่อก้อนใหญ่ ๆ นะครับ ที่ต้อง ล้างไม่ให้เหยื่อพัดไปกับสายน้ำคันตัวนี้จะไม่ตอบโจทย์ในระยะเวลาในการตีนะครับ เพราะว่าจะต้องแบกทั้งเหยื่อและตะกั่วนะครับ คันตัวนี้จะค่อนข้างจะแอ่นนะครับ ทำให้เสียสรีระได้ แล้วบางครั้งอาจจะทำให้คันหักได้ อันนี้ก็บอกกันตรงๆเวลาแนะนำนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ กับคันตัวนี้ที่จะไปตกกับแม่น้ำนะครับ แต่ถ้าแม่น้ำที่ไหลไม่แรงมากนะครับ คันตัวนี้สามารถใช้ได้กับเหยื่อแล้วก็ตะกั่วที่พอให้สายตึงๆนะครับ น้ำไหลเฉยๆ คันตัวนี้ใช้ได้นะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับ เพิ่มเติมอยากได้คันเรียวๆนิ่มๆนะครับ ก็แนะนำเป็นคัน Mega Cat Blackbird เดี๋ยวผมพูดถึง weight ให้ฟังนะครับ weight สายที่ให้มานะครับ 12 ปอนด์ถึง 25 ปอนด์นะครับ weight เหยื่อที่ให้มานะครับ 30 ถึง 60 กรัมนะครับ ไม่ใหญ่เลยนะครับ กับสรีระของคันตัวนี้ที่ให้ balance นะครับในการรับน้ำหนักเหยื่อตั้งแต่ 30 กรัมถึง 60 กรัม พี่ๆลองคำนวณดูนะครับ กับสรีระคันตัวนี้นะครับ ผมถึงแนะนำว่า ให้ใช้กับน้ำนิ่งซะส่วนใหญ่นะครับ บึงอ่างหนองนะครับเขื่อน ยกเว้นแม่น้ำอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะครับ คันตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีนะครับ กับสรีระของเหยื่อนะครับ แล้วก็เรื่องของสายเนี่ยนะครับ พี่ๆหลายคนก็น่าจะใส่สายไม่เกินนะครับ 25 ปอนด์นะครับ ผมแนะนำพี่ๆหลายๆคนแล้วก็หลายๆคนก็ใช้นะครับ 12 15 20 คันตัวนี้นะครับพิ้วเลยครับ ตีเหยื่อพุ่งกระฉูดเลยนะครับ กับคัน Mega Cat Blackbird ตัวนี้นะครับ ก็ ฝากพี่ๆนะครับ ถ้าอยากได้คันเรียวๆนุ่มๆนะครับ ในการดีดเหยื่อส่งเหยื่อไปได้ไกลนะครับ กับการตีแข่งทำระยะด้วยนะครับ บางครั้งปลากินไกลนะครับ เราต้องใช้คันที่มีความนุ่มสักหน่อยหนึ่งกับเหยื่อนะครับ ที่ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ปลากินระแวงนะครับ พวกนี้ก็แนะนำเป็นคันตัวนี้นะครับ Mega Cat Blackbird 9 และ 10 ฟุตนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับที่สนใจ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้ ยังมีขายอยู่นะครับยังต่อเนื่องนะครับ เรื่อยๆนะครับ สินค้าเข้ามาเรื่อยๆกับคัน Mega Cat Blackbird ตัวนี้นะครับ ด้ามก๊อกเคลือบคันกาไฟนะครับเรียวบางนะครับ นุ่มนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ